โรงเรียนวัดเปรมประชากร ตำบลบางพูน อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ จัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 735 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 40 คน บริหารงานโดย นางสาวพลอยณภัส ปุรณวณิช ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวกมลวรรณสุอารี รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวพิมพรจันพิษ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และดร.สุขสันต์เมียมขุนทศ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดเปรมประชากร ได้ดำเนินการตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนคุณภาพ มุ่งสร้างนวัตกรรมพัฒนานักเรียน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ในศตวรรษที่ 21 จึงเกิดเป็นผลสำเร็จทำให้ได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ ด้านผลงานนักเรียน ได้รับรางวัลชมเชยอันดับ 2 ระดับประเทศ จากการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ ระดับประถมศึกษา ประเภททีมชาย 5 คน ได้รับรางวัลจากการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 19 ประจำปี 2566 ณ มหาวิทยาลัยรังสิต ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดคลิปวิดีโอสื่อสร้างสรรค์ตามคำปฏิญาณตนยุวกาชาด ประเภทสมาชิกยุวกาชาดระดับ 2 จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ด้านผลงานผู้บริหารและครู นางสาวพลอยณภัส ปุรณวณิช ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ หมื่นคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขต 1 ได้รับรางวัลปทุมคุรุคุณากร ประจำปี 2566 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดปทุมธานี ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมสำหรับผู้บริหาร ประจำปี 2566 ระดับเขตตรวจราชการที่ 2 ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารเพื่อส่งเสริมคุณธรรม ประจำปี 2566 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การนำเสนอนวัตกรรมการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัยเรื่อง การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับปฐมวัย ด้วยรูปแบบ 2S 2D Model ครูปฐมวัย ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด และระดับเหรียญเงิน จากเขตพื้นที่การศึกษา ในการนำเสนอนวัตกรรมหรือแนวทางการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการจัดการเรียนรู้เชิงลึก Active Learning ประจำปี 2566 ข้าราชการครูโรงเรียนวัดเปรมประชากร ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ หมื่นครุชนคนคุณธรรม ประเภทครู เนื่องในงานวันครูครั้งที่ 68 ประจำปี 2567 ด้านผลงานสถานศึกษา โรงเรียนวัดเปรมประชากร ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2561 ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดบุหรี่ดีเด่นระดับชาติ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ 3 ดาว ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบรักษาศีล 5 จังหวัดปทุมธานี ประจำปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลสถานศึกษาแหล่งเรียนรู้ โครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยง เหล้าบุหรี่ สำหรับเด็กปฐมวัย ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ประจำปี 2562 ถึง 2565 ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลจากงานมหกรรมส่งเสริมทักษะนักเรียนเรียนดีมีความสุข ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งสิ้น 56 รายการ เหรียญทอง 33 รายการ เหรียญเงิน 16 รายการ และเหรียญทองแดง 7 รายการ ได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่น รักษาระดับเพชรปีที่ 1 โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลพระราชทานตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 6 ปีต่อเนื่อง ประจำปี 2566 ได้รับรางวัลสถานศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีงบประมาณ 2566 ได้รับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2566 ตามเกณฑ์ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด มีผลงานการประเมินระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณโรงเรียนต้นแบบศีลธรรมดีเด่นระดับเงิน โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก รักบวร รักศีลห้า จังหวัดปทุมธานี โรงเรียนวัดเปรมประชากร มีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนานักเรียน บุคลากร ครู ผู้บริหาร และสถานศึกษา ให้ก้าวหน้าไปอย่างยั่งยืน พร้อมๆกับการอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ดังนโยบายหลักของผู้อำนวยการโรงเรียนที่ว่า ความสุขของนักเรียนคือความสำเร็จของเปรมประชากร ผลการดำเนินงานตามการประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษาของโรงเรียนวัดเปรมประชากร ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว มีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ มีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร มีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ มีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย กำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ผู้บริหารสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู ผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษา การนิเทศครู ผู้ดูแลเด็ก และการประเมินการปฏิบัติงาน การจัดสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย มีระบบป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ อุบัติเหตุ ภัยพิบัติ และอัคคีภัย จัดการสวัสดิการและสวัสดิภาพของเด็กปฐมวัย มีกระบวนการเฝ้าระวังและคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ สร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ จัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย มีกระบวนการติดตาม การวัด และประเมินผลการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถนำตนเองในการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา นโยบายและทิศทางการบริหารสถานศึกษา ที่กำหนดสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ กำหนดกลยุทธ์และแผนงานของสถานศึกษาอย่างมีส่วนร่วมของครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สถานศึกษาบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล จัดทำแผนงานและดำเนินงานด้านพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีกระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ มีสื่อ อุปกรณ์ และระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา มีระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน ให้คำปรึกษาและพัฒนาผู้เรียนของสถานศึกษา เสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีการออกแบบหลักสูตรที่เสริมสร้างสมรรถนะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ และคำนึงถึงความต้องการของผู้เรียน ครูออกแบบและใช้แผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการประเมินพัฒนาการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนวัดเปรมประชากร จะมุ่งมั่นดำเนินการประกันคุณภาพสถานศึกษา ทั้งภายในและภายนอก เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน และนำไปสู่ความเป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนต่อไป ที่นี่วัดเปรม โรงเรียนเปี่ยมสุข